สวัสดีค่ะ วันนี้สาขาเทคโนโลยีชีวภาพขอนำเสนอเรื่อง มองควายผ่าน DNA โดยการใช้ Molecular Marker ในการคัดเลือกควายนมลูกผสม
ในประเทศไทยนะคะมีการทำฟาร์มปศุสัตว์กันหลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่วัวและควาย อย่างในภาพนี้นะคะ จะเป็นภาพของฟาร์มเลี้ยงควายเพื่อผลิตน้ำนมค่ะ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งนะคะที่เกษตรกรจะค้นพบเสมอในการผลิตน้ำนมก็คือว่าแล้วควายตัวไหนล่ะที่จะให้น้ำนมสูง เพราะกว่าที่ควายแต่ละตัวจะให้น้ำนมได้นะคะ เกษตรกรต้องเลี้ยงมาเป็นเวลาอย่างต่ำ 2-3 ปีเลยค่ะ ดังนั้นนะคะในการทำฟาร์มปศุสัตว์โดยเฉพาะการเลี้ยงควายนมเนี่ยเราก็ต้องมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการคัดเลือกควายค่ะว่าตัวไหนสมควรที่จะเป็นแม่พันธุ์ในการให้น้ำนมต่อไป เราควรจะคัดเลือกได้ตั้งแต่ควายนั้นเนี่ยยังเป็นควายรุ่นเด็กอายุประมาณ 1 ปีเป็นต้นไปนะคะ แต่การใช้เทคโนโลยีอะไรจะเหมาะสมที่สุดในการคัดเลือกควายนมพวกนี้คะเราจะเอาควายมาส่องกล้องคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดน่าจะเป็นการใช้ DNA marker นะคะ เราจะเอา DNA marker เนี่ยมาตรวจคัดกรองลักษณะที่มีผลต่อความสมบูรณ์พันธุ์ของควายนม แล้วนอกจากนั้นนะคะ เมื่อมันเป็นควายนมลูกผสมเนี่ยเราสามารถสร้าง DNA marker ในการจำแนกจำนวนโครโมโซมได้ด้วยนะคะ วิธีการทำนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ไปสกัด DNA จากควายนะคะ จากนั้นจะมีการออกแบบ primer ค่ะ แล้วก็เอา primer เนี่ยนะคะ มาตรวจสอบกับ DNA ที่เราสกัดมาได้ว่าควายตัวไหนนะ จะมีผลตามที่เราต้องการค่ะ เรามาเริ่มกันในรายละเอียดเลยนะคะในการออกแบบ primer ก็คือคำถามว่าแล้วเราออกแบบ primer กันอย่างไร เนื่องจากควายนมลูกผสมเนี่ยมีฐานข้อมูลพร้อมแล้วในฐานข้อมูลของ NCBI นะคะ เราสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลนี้ได้ทางเว็บไซต์ของ NCBI ค่ะ เวลาเราเข้านะคะ เราก็คีย์คำว่าควายนมนะคะ แต่ต้องคีย์เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ พอเราคีย์เข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะพบว่า ข้อมูลของยีนที่เกี่ยวข้องกับ ความสมบูรณ์พันธุ์ของควายนมเนี่ย มันจะอยู่ที่โครโมโซมคู่ที่ 4 กับโครโมโซมคู่ที่ 9 แล้วก็เข้าไปที่โครโมโซมคู่ที่ 4 กับคู่ที่ 9 ของควายนมเลยนะคะ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ NCBI นะคะ ที่จะโชว์โครโมโซมคู่ที่ 4 นะคะ ในโครโมโซมคู่ที่ 4 ค่ะ ก็จะมียีนที่เกี่ยวข้องกับ ความสมบูรณ์พันธุ์เนี่ยจำนวนมากเลย เราก็จะคัดเลือกว่าเราจะใช้ยีนชุดไหนนะคะ เอาให้เกี่ยวกับความสมบูรณ์พันธุ์ที่เกี่ยวข้องกับการให้นมและการผสมติดของควายนมเลย จากการทำอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถออกแบบได้นะคะ สุดท้ายแล้วเราออกแบบมาทั้งหมดได้เป็น primer ทั้งหมด 18 ชุดค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับลักษณะความสมบูรณ์พันธุ์ อย่างในภาพนี้นะคะ เราจะเห็นว่าตัวแรกนะคะ ในโครโมโซมคู่ที่ 4 นะคะ เราก็เข้าไปเกี่ยวกับ เรื่องราวของการผสมติด เรื่องราวของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความสมบูรณ์พันธุ์ค่ะ เมื่อเราได้ primer แล้วนะคะ สิ่งที่ทำต่อไปก็คือว่าเราต้องเก็บตัวอย่าง DNA ค่ะ การเก็บตัวอย่าง DNA ของควายนมในฟาร์มนะคะ เราจะมีการแบ่งกลุ่มควายก่อนนะคะ เพื่อเอาไว้สำหรับเป็นตัวแทนที่ดีนะคะ การแบ่งกลุ่มควายนะคะ เราก็จะแบ่งกลุ่มควายเป็นทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่มีความสมบูรณ์พันธุ์สูง กลุ่มที่มีความสมบูรณ์พันธุ์ต่ำ แล้วก็กลุ่มที่ยังไม่ทราบความสมบูรณ์พันธุ์นะคะ เราก็ทำการไปเจาะเลือดควายค่ะ ไปเจาะเลือดควายมานะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ควายตัวนี้ชื่อว่าน้องขเนยนะคะ เราก็ไปเจาะเลือดควายมา ตอนที่เราไปเจาะเลือดน้องขเนยนะคะ น้องขเนยอายุแค่ 3 ปีเท่านั้นค่ะ ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ทราบเลยนะคะ ว่าน้องขเนยเนี่ย จะให้นมดีไหม จะผสมติดง่ายไหม เพราะวันนั้นน่ะตามข้อมูลของน้องขเนยเองเนี่ย น้องขเนยยังไม่ได้ ให้น้ำนมเลย แล้วก็ยังผสมไม่ติดเลยค่ะ ค่ะ พอได้เลือดน้องขเนยแล้วก็เลือดของเพื่อนๆเขานะคะ มาจากฟาร์มแล้วเราก็กลับมาที่ห้องปฏิบัติการค่ะ เราก็เอาเลือดเขาเนี่ยมาสกัด DNA ต่อเลย การสกัด DNA นะคะ เราจะใช้ชุดสกัด DNA สำเร็จรูปนะคะ เพื่อจะให้ได้ DNA ในปริมาณที่มาก แล้วก็มีความบริสุทธิ์สูงนะคะ พอสกัด DNA เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรวัดความเข้มข้นของ DNA ที่เราสกัดได้นะคะ ก็จะมีเครื่องมือในการวัดความเข้มข้นของ DNA หลายแบบมากเลยนะคะ จะเป็น UV spectrophotometer ก็ได้ หรือจะเป็น nanodrop ก็ได้นะคะ อย่างในภาพนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ UV spectrometer นะคะ ในการวัดความเข้มข้นของ DNA นะคะ เมื่อได้ DNA มาเรียบร้อยแล้วนะคะเราทราบความเข้มข้นมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ DNA ของควายที่เราสกัดมาเนี่ยเป็นแม่แบบนะคะในการเพิ่มปริมาณด้วย primer ที่เราสังเคราะห์มาเมื่อกี้นะคะ 18 ชุดก็เลือกไปทีละชุดเลยนะคะ โดยการทำปฏิกิริยาผ่านเครื่อง PCR นะคะ ในภาพนี้ที่เห็นนะคะ นี่ก็คือเครื่อง PCR นั่นเอง เราก็จะใส่ลงไปนะคะ พอทำ PCR เสร็จประมาณชั่วโมงกว่าๆเองค่ะนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่า PCR product เนี่ยมาตรวจสอบด้วยกระบวนการที่เรียกว่า gel electrophoresis นะคะ อย่างในภาพนี้ก็มีการโหลด DNA product นะคะ ลงไปในแผ่นวุ้นนะคะ แผ่นวุ้นเนี่ยเขาเรียกว่า agarose นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเครื่องมือที่เป็น chamber สำหรับกระบวนการ electrophoresis ค่ะ ผ่านเครื่องมือนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะย้อม DNA ด้วย ethidium bromide หรือสีฟลูออเรสเซนต์แล้วก็ไปส่องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ โดยเครื่องที่เรียกว่า gel document นะคะ ในภาพนี้เราจะเห็นว่ามันก็จะเกิดแถบขึ้นใช่ไหมคะ แถบเนี่ยเราจะเรียกว่า DNA banding นะคะ นี่คือภาพของ PCR product นะคะที่เราทดสอบกับควายมานะคะ อันนี้เป็นการทดสอบครั้งแรกก็คือทดสอบว่า primer ที่เราออกแบบ 18 ชุดเนี่ยนะคะ มันมีความจำเพาะในการตรวจสอบไหม ถ้ามีความจำเพาะนะคะ มันจะขึ้นแถบเข้มอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าไม่สามารถตรวจได้เนี่ยมันก็จะไม่พบแถบนะคะ การพบแถบเนี่ยเราจะเรียกว่า positive นะคะ ให้เป็นเครื่องหมายบวก ส่วนการไม่พบแถบเนี่ยเราจะให้เป็นเครื่องหมายลบนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะตรวจสอบควายทุกตัวที่เราสกัด DNA มาค่ะ พอเราตรวจสอบมาเรามี primer 18 ชุดใช่ไหมคะ พอตรวจสอบมาเสร็จปุ๊บพอขึ้น band เราให้เครื่องหมายบวก ถ้าไม่ขึ้น band เราให้เครื่องหมายลบ จากนั้นเราก็เริ่มมาใส่ข้อมูลค่ะ ไล่ตามควายแล้วก็ไล่ตามกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นตามภาพนี้นะคะพอเป็นภาพนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีการบางกลุ่มมันเป็นบวก บางกลุ่มมันเป็นลบ เราก็สามารถจัดกลุ่ม primer ได้เลยค่ะว่า primer 18 ชุดเนี้ยของเราเนี่ยชุดไหนที่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะ อย่างภาพนี้นะคะเราก็จะโชว์ว่าเรามี primer ชุดที่ 1 4 9 16 นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับอายุในการให้ลูกตัวแรก อายุในการให้ลูกตัวที่ 2 และอายุในการให้ลูกตัวที่ 3 นะคะ เราก็เริ่มจัดกลุ่มได้แล้ว พอเราเริ่มจัดกลุ่ม primer ได้แล้ว เราก็เอา primer เนี้ยไปเทียบกับประวัติของควายที่เราทราบที่เป็นกลุ่มสมบูรณ์พันธุ์สูงกับสมบูรณ์พันธุ์ต่ำว่ามันตรงกันไหมนะคะ เพื่อจะดูประสิทธิภาพของ primer ของเราว่าสามารถตรวจสอบได้ไหมนะคะ ซึ่งจากการทำอย่างนี้ทำให้เราสามารถตรวจสอบได้ว่า primer ตัวนี้นะมันสามารถบอกได้เลยว่าควายตัวเนี้ยจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีควายตัวเนี้ยจะให้อายุ ที่มีลูกตัวแรกตัวที่2ตัวที่3เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะเราก็ทำการตรวจสอบมานะคะอย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็น primer อีกกลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับลักษณะความสมบูรณ์พันธุ์ค่ะเราก็จะตรวจสอบมาได้พอเราตรวจสอบมาแล้วเนี่ยเราก็จะบอกว่าถ้าควายตัวไหนเนี่ยได้ positive ในกลุ่มของ primer ตัวนี้ควายตัวนั้นน่ะเหมาะที่จะคัดเลือกต่อสำหรับที่จะเป็นแม่พันธุ์ต่อไปอันนี้มันก็จะเป็นความสะดวกของเราในการคัดเลือกลูกควายตั้งแต่อายุตั้งแต่ขวบหนึ่งค่ะว่าสมควรจะเลี้ยงต่อไหมเขาควรจะได้เป็นแม่พันธุ์ต่อไหมหรือเขาควรจะคัดทิ้งนะคะตรงนี้อาจจะมีคำถามว่าแล้วที่ทำมาเนี่ยน้องขเนยของเราเป็นอย่างไร ที่ตอนนั้นที่บอกว่าตอนที่ไปเจาะเลือดครั้งแรกนะคะน้องขเนยก็อายุประมาณนี้นะคะน้องขเนยควร คัดเลือกต่อถูกคัดเลือกเป็นแม่ต่อไหมหรือควรจะถูกคัดทิ้งคำตอบค่ะขเนยน่ารักมากค่ะได้ผลเป็น positive มากเพราะนั้นขเนยควรได้อยู่ต่อค่ะนะคะ ก็จะเห็นว่าการทำ ด้วย molecular marker เนี่ยเราใช้เวลาในการตรวจสอบเนี่ยถ้ารวมๆกันแล้วนะคะตั้งแต่สกัด DNA จนกระทั่งตรวจสอบ primer เนี่ยเราใช้เวลาประมาณไม่ถึง1วันดีค่ะแต่เราก็สามารถจะช่วยเหลือเกษตรกรได้เลยในการคัดเลือกนะคะเทคนิคนี้จะเป็นเกษตรที่แม่นยำสูงสามารถคัดเลือกได้ในเวลารวดเร็วไม่ต้องเลี้ยงมาถึง3ปี4ปีถึงจะบอกว่าควายตัวนี้ควรจะคัดทิ้งหรือไม่นะคะก็จะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงได้ดีนะคะส่วนในภาพนี้สุดท้ายนะคะก็จะเป็นภาพที่บอกว่า ผลิตภัณฑ์ควายนมที่เราคุยกันมาประมาณ10นาทีเนี้ย เราเอามาทำอะไรก็เป็นเรื่องของนมควายค่ะแล้วอย่างหนึ่งที่เคยทานกันสม่ำเสมอนะคะก็คือมอสซาเรลล่าชีสที่เอาไว้โรยในพิซซ่าค่ะ เป็นไงบ้างคะเทคโนโลยีที่สาขาเทคโนโลยีชีวภาพนำเสนอในการตรวจคัดเลือกควายนมลูกผสมไม่ยากเลยใช่ไหมคะใช้เวลารวดเร็วนะคะ อย่าลืมนะคะรับชมเทคนิคใหม่ๆจากสาขาเทคโนโลยีชีวภาพได้เรียนเทคโนโลยีชีวภาพไม่ยากอย่างที่คิดนะคะสวัสดีค่ะ